คือตอนไม่ได้ไปโรงเรียน คือทุกคนโดนบังคับอยู่บ้านทำไมเราไม่ได้ออกไปเล่นกับเพื่อน คือเหมือนจะโดนขังมันอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ ตอนคิดว่าในช่วงของสถานการณ์โควิดไม่มีที่ไหนบนโลกปลอดภัย เท่ากันหรือน้อยกว่ากันหรือมากกันแล้วตอนรู้สึกว่า มันอยู่ที่ว่าการดูแลตัวเองของเราเนี่ยดูแลตัวเองยังไง หรือพร้อมจะออกไปจากบ้านเนี่ยเราดูแลตัวเองมากน้อยขนาดไหนมันอยู่ที่ individual ของคนนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าสถานการณ์ของประเทศนั้นๆจัดการยังไง แต่ที่ประทับใจที่ตอนประทับใจคือรัฐบาลเยอรมันเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ดีดีมากเพราะคนเยอรมันส่วนตัว เป็นชาติที่มีวินัยมากอยู่แล้วครับคนเยอรมันเป็นชาติที่มีวินัยมากอยู่แล้ว เวลามีกฎอะไรว่า อย่าออกจากบ้านนะ อย่าไปนั่งบัสถ้าไม่จำเป็นนะ อย่าขึ้นรถไฟถ้าไม่ได้ไปทำงานนะอะไรคนเยอรมันก็ให้ความสำคัญกับด้านเคารพกฎแล้วก็ คิดว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีครับ